เรื่องย่อละครเรื่องฟ้าพยับ อี พี ที่ สิบสอง ออกอากาศวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า แสวงรับบทโดยชนะพลสัตยา เดินทางไปขายฝิ่นโดยมีแกว่น รับบทโดยสุรจิตบุญญานนท์ เป็นคนนำทางไป หลังจากค้าขายเสร็จ ระหว่างเดินทางกลับ แสวงและลูกน้องก็ถูกชะล่าจู ซึ่งรับบทโดยพงศนาถวินศิริ และพวกดักโจมตี จนเกิดการต่อสู้กันขึ้น แสวงตัดสินใจใช้อาคมต่อสู้กับชะล่าจู แต่แล้วจู่ๆอาคมของแสวงก็กลับหายไป เหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมได้ในละครเรื่องฟ้าพยับ เสนอให้ชมเป็น อี พี ที่ สิบสอง ออกอากาศในวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายนนี้ รับชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW